เป๊ปซี่ดีที่สุด เคยได้ยินคำนี้กันหรือเปล่าครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในสโลแกนที่ฮอตและฮิตติดปากมากๆ สโลแกนหนึ่งเลยในยุค เก้าสิบ ก็ว่าได้นะครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป๊ปซี่นั้นก็คือแบรนด์เครื่องดื่มน้ำอัดลมสัญชาติอเมริกัน ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยของเรานั้นก็ยังฮิตจนถึงปัจจุบัน แต่เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าเป๊ปซี่นั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากร้านขายยา ก็คือการนำตู้โซดามาติดตั้ง จำหน่ายเครื่องดื่มให้กับลูกค้าตั้งอยู่หน้าร้าน เพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการที่ร้านเยอะๆ หรือถ้าเทียบกับประเทศไทยของเราก็เหมือนกับร้านขายยาที่มีน้ำเก๊กฮวยและจับเลี้ยงขายนั่นเองนะครับ ซึ่งผลมันก็ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยใช้ร้านขายยาเป็นจุดนัดพบ แล้วมายืนดริงน้ำโซดากันซะอย่างนั้นครับ และในวันนี้เพลินนี่มีตำนาน เลยจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูกันหน่อยนะครับว่าเป๊ปซี่มีจุดเริ่มต้นมาได้อย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ เป๊ปซี่ถือกำเนิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม โดยมันนั้นถูกคิดค้นขึ้นในร้านขายยาของนายคาเลบแบรดแฮม เภสัชกรจากเมืองนิวเบิร์น รัฐนอร์ทแคโรไลนา โดยนายคาเลบต้องการหาวิธีเพื่อเรียกลูกค้าให้กลับมาใช้บริการที่ร้านของเขาเป็นประจำ และทำให้ร้านของเขานั้นกลายเป็นแหล่งนัดพบปะกัน ซึ่งณสมัยนั้นก็เป็นช่วงที่ตู้น้ำโซดากำลังเป็นที่นิยม เขาก็เลยจัดการปรุงน้ำโซดาด้วยสูตรของเขาเอง โดยใช้ส่วนผสมของน้ำคาร์บอเนต ผลโคลาวานิลา และน้ำมันหอมสกัด ที่นอกจากจะให้ความสดชื่นแล้วเนี่ย มันก็ยังถือว่าเป็นยาที่ช่วยในการย่อยอีกด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเริ่มนั้น ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการก็ต่างพากันเรียกน้ำดื่มนี้ว่า เครื่องดื่มคาร์บอเนต จากชื่อส่วนผสมของมัน แล้วมันก็ฮิตเอามากๆในละแวกนั้นนะครับ ก่อนที่นายคาเลบจะจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าครั้งแรกในชื่อว่า Brad Drink ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ก่อนที่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด Brad Drink นั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นเป๊ปซี่ และในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสอง นายคาเลบก็ได้ยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าอีกครั้งภายใต้ชื่อเป๊ปซี่โคลาและได้โฆษณาเครื่องดื่มชนิดใหม่ของเขาสู่ลูกค้าที่ชื่นชอบ และเมื่อยอดขายของเป๊ปซี่โคลาเริ่มเพิ่มขึ้น เขาก็เริ่มตั้งบริษัทและทำการตลาดให้กับเครื่องดื่มในทันที นายคาเลบได้เริ่มดำเนินกิจการบริษัทเป๊ปซี่โคลาในห้องด้านหลังของร้านขายยา และได้รับมอบสิทธิบัตรในวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ซึ่งในตอนแรกนั้นเขาผสมเครื่องดื่มด้วยตัวเอง และจำหน่ายผ่านตู้กดน้ำ แต่ในไม่ช้านายคาเลบก็เริ่มรู้ตัวนะครับว่ามีโอกาสอันดีรออยู่ ก็เลยเริ่มบรรจุขวดเป๊ปซี่โคลาส่งออกจำหน่ายเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น โดยเน้นความเป็นต้นตำรับ และคุณสมบัติการช่วยย่อยอาหาร ก็เลยทำให้มีการทำโฆษณาเครื่องดื่มว่าสดชื่นมีชีวิตชีวา และช่วยในการย่อยอาหาร หลังจากนั้นที่มีการวางจำหน่ายประมาณ สอง ปี ในปีคศหนึ่งพั พันเก้าร้อยห้า ก็ได้มีการปรับปรุงและเปลี่ยนโลโก้ใหม่ และก่อตั้งสาขาแรกในเมืองชาร์ลอตและเดอร์แฮม รัฐนอร์ทแคโรไลนาอย่างเป็นทางการนั่นเองแหละครับ จากนั้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหก เป๊ปซี่ก็ได้เปลี่ยนโลโก้ใหม่อีกครั้ง นับเป็นโลโก้แบบที่ สาม และเปลี่ยนแปลงข้อความโฆษณาเป็น The Original Pure Food Drink โดยในปีนี้นั้นเป๊ปซี่ก็ได้มีโรงงานบรรจุขวดรวมกันทั้งหมดถึง สิบห้า โรงงาน ทั่วสหรัฐอเมริกาเข้าไปแล้วครับ และเครื่องหมายการค้าของเป๊ปซี่ก็ยังได้รับการจดทะเบียนเพิ่มในประเทศแคนาดา ซึ่งมียอดจำหน่ายมากถึง สามหมื่นแปดพันหกร้อยห้า แกลลอน และในปีต่อมาก็ได้มีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเป๊ปซี่ในประเทศเม็กซิโกเพิ่มอีก พร้อมกับเปลี่ยนมาใช้ข้อความที่ว่ารสชาติเยี่ยมและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งข้อความนี้เองก็ใช้ต่อเนื่องมายาวนานถึง สอง ทศวรรษเลยทีเดียวครับ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เป๊ปซี่ก็ได้มีการปรับสโลแกนออกสู่ตลาดใหม่ด้วยแนวคิด ดื่มเป๊ปซี่โคลาแล้วคุณจะพอใจ ซึ่งณเวลานั้นเองราคาน้ำตาลในตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นได้พุ่งสูงขึ้นสูงสุดถึง ยี่สิบหก เซนต์ต่อปอนด์ ก็เลยทำให้นายคาเล็บลงทุนซื้อน้ำตาลเพื่อเก็บไว้เป็นจำนวนมาก เพราะคิดว่ายังไงก็ใช้อยู่แล้ว แต่ทว่าช่วงปลายปีเดียวกันนั่นเอง ความต้องการน้ำตาลกลับลดลง และราคาก็ตกลงอย่างน่าตกใจ จนเหลือเพียงแค่ สอง เซนต์ต่อปอนด์เท่านั้นครับ และแน่นอนว่ายอดขายก็ตกลงเช่นกัน ซึ่งด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บริษัทเป๊ปซี่โคลาถึงคราวต้องประกาศล้มละลาย และต้องขายทรัพย์สินให้แก่บริษัทคาเวนโฮลดิ้งคอร์ปอเรชั่นในนอร์ทแคโรไลนาเป็นจำนวนเงินเพียง สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นครับ ก่อนที่รอยซีแมกกาเกลนายหน้าค้าหุ้นจากตลาดหุ้นวอลสตรีทจะซื้อเครื่องหมายการค้าธุรกิจ รวมถึงความนิยมที่ได้สร้างสมมาจากคราเวนโฮลดิ้งคอร์ปอเรชั่นเป็นจำนวนเงิน สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และก่อตั้งบริษัทเป๊ปซี่โคลาคอร์ปอเรชั่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง และจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในประเทศอาร์เจนตินา พร้อมกับเริ่มออกจำหน่ายผลิตภัณฑ์บรรจุขวดขนาด สิบสอง ออนซ์ในราคา ห้า เซนต์นั่นเองครับ ต่อมาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เป๊ปซี่ก็ได้วางแผนการตลาดใหม่ ด้วยการทำการ์ตูนสั้นในชื่อว่าเป๊ปซี่และพีชซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ พร้อมกับริเริ่มนิยามที่ว่าได้สองเท่าเพียงจ่ายแค่ ห้า เซนต์เพื่อทำให้เป๊ปซี่นั้นเป็นที่รู้จักในหมู่ผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นในด้านคุณค่า และในปีต่อมาคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก็ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเป๊ปซี่ในประเทศเม็กซิโกอีกครั้ง จากนั้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เป๊ปซี่โคลาก็ได้เปลี่ยนชื่อเหลือเพียงเป๊ปซี่เพื่อให้เรียกง่ายขึ้น และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป๊ปซี่ก็เริ่มวางกลยุทธ์ทางการตลาด โดยการสร้างภาพลักษณ์สินค้าให้เป็นเครื่องดื่มที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ ทันสมัย ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อตอบสนองคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแปลกใหม่อยู่เสมอ ทำให้เกิดแคมเปญและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเป๊ปซี่อาทิเช่น แคมเปญ Generation Next ที่ตอบสนองคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความก้าวล้ำสู่อนาคตท้าทายความแปลกใหม่ และแบบแผนในอดีตด้วยความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งในไทยเรานั้นน่าจะคุ้นเคยกับแคมเปญนี้ ในการมาสนับสนุนกลุ่มศิลปินในฝั่ง อาร์ เอส จนเกิดเป็นอัลบั้มและเพลงฮิตในตำนานมากมาย ซึ่งจากแคมเปญนี้ก็ทำให้เป๊ปซี่นั้นสามารถสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ได้อีกครั้ง โดยการจัดทำเว็บไซต์บันเทิงบนโลกอินเทอร์เน็ต ในนาม Pepsi World จนกลายเป็นเว็บไซต์ยอดฮิตของคนรุ่นใหม่ และนอกจากนี้เป๊ปซี่ก็ได้ทำโฆษณาของตนเองหลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มการเข้าถึงและจูงใจผู้บริโภค โดยการเลือกใช้พรีเซนเตอร์ที่มีชื่อเสียงในด้านโฆษณา สื่อถึงภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ รวมถึงยังมีการทำรสชาติที่หลากหลาย ตอบสนองทุกๆความต้องการของคนรุ่นใหม่ ซึ่งถ้าหากนึกกันแบบเร็วๆเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นการที่นำนักฟุตบอลชื่อดังมาเป็นพรีเซนเตอร์ และทำโฆษณาแบบเท่ๆให้เราได้ชมกันอยู่บ่อยๆ นั่นเองนะครับ ส่วนในประเทศไทยนั้น เป๊ปซี่โคอินสหรัฐอเมริกา ก็ได้ทำสัญญามอบสิทธิ์ในการผลิตและจัดจำหน่ายเป๊ปซี่ในประเทศไทย ให้แก่บริษัทเสริมสุขจำกัด โดยเสริมสุขได้ก่อตั้งโรงงานขนาดย่อมแห่งแรกขึ้น บริเวณถนนสีลม และเริ่มจัดจำหน่ายสินค้าประเภทขวดแก้วขนาด สิบ ออนซ์ ภายใต้กำลังการผลิตวันละ สองหมื่น ขวดเป็นครั้งแรก ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ภายใต้คำขวัญโฆษณาที่ว่า ดีมาก มากดี จำหน่ายในราคา หนึ่ง บาทในยุคนั้นนั่นเองนะครับนอกจากนี้ในประเทศไทยนั้นเป๊ปซี่เนี่ยก็ยังผลิตภาพยนตร์โฆษณาทางโทรทัศน์เป็นครั้งแรก ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน โดยมีนักแสดงนักร้องชื่อดังเป็นจำนวนมาก ที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเป๊ปซี่อาทิเช่น สินใจหงไทย ชัดชัยเปล่งพานิช อัญชลีจงคดีกิจ วงเฉลียง พีททองเจือ โดมปกรณ์ลำ และบอดี้สแลม รวมถึงศิลปินดาราอีกมากมายนะครับแต่ทว่าหลังจากดำเนินธุรกิจร่วมกันมาเป็นเวลาถึง ห้าสิบเก้า ปี ในที่สุดเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริษัทแม่อย่างเป๊ปซี่โคอินก็ยุติการต่อสัญญาการผลิตและจัดจำหน่ายเป๊ปซี่กับบริษัทเสริมสุขจำกัด ส่งผลให้สัญญาดังกล่าวนั้นสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยบริษัทเป๊ปซี่โคอินได้จัดตั้งบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดขึ้นมาเอง เพื่อทำธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มเป๊ปซี่ รวมถึงมิรินดา เซเว่นอัพ ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน และแน่นอนว่าเมื่อพูดถึงเป๊ปซี่แล้ว หลายๆคนก็คงจะนึกถึงอีกหนึ่งแบรนด์ที่ตีคู่กันมา เป็นเสมือนคู่กัดกันอยู่เสมอนั่นก็คือโคคาโคล่าหรือว่าโค้กใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันนั้น สอง แบรนด์นี้เนี่ยถือว่าเป็นน้ำอัดลมแบรนด์ต้นๆของโลก ที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด มีการออกรสชาติใหม่ๆ เพื่อมาขิงกันอยู่ตลอดเวลา และในตอนหน้าผมจะพาไปดูประวัติของทางฝั่งโค้กกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง และเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าพูดถึงเป๊ปซี่ เพื่อนๆนึกถึงอะไร หรือชื่นชอบเป๊ปซี่รสชาติไหนกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ซึ่งถ้าถามผมแล้วเนี่ย ถ้าชอบสุดๆ และอยากให้กลับมาอีกครั้งก็คงจะเป็นเป๊ปซี่บลูสีฟ้าสดใส แหมจะมีโอกาสไหมเนาะ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ